เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า spread ของทาง IUX Market เนี่ยจะต่ำมากแค่ไหนนะครับผม XAU USD เนี่ยมี spread เริ่มต้นเพียงแค่ 0.9 เปิดบัญชีนะครับเพื่อรับโบนัสฟรี 30 เหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือเท่ากับ 1,000 บาทไทย สวัสดีครับทุกคนเราพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ Bank Over Bank ครับผมและวันนี้ผมเราจะมาแนะนำอีกหนึ่งโบรกเกอร์เลยทีเดียวนะครับที่ได้รับความนิยมณเวลานี้นะครับผมและก่อนที่เราจะไปแนะนำโบรกเกอร์นั้นนะครับผมต้องขอบอกแบบนี้ครับว่าคลิปนี้นะครับผมไม่ได้มีการชักชวน ชักจูง หรือว่าชักนำนะครับผมให้ใครมาเทรดหรือว่ามาลงทุนในตลาดทุนที่ใหญ่ที่สุดนี้นะครับผมนั่นก็คือตลาด Forex สำหรับใครนะครับผมที่ต้องการลงทุนก็โปรดศึกษาก่อนที่จะลงทุนกันด้วยนะครับผมเพราะว่าการลงทุนทุกการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงนั่นเองนะครับและสำหรับโบรกเกอร์ที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือโบรกเกอร์ IUX Market นั่นเองนะครับผมและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปเจาะลึกโบรกเกอร์ IUX Market กันเลยดีกว่าครับไปกัน โอเคครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เดี๋ยวเรามาพูดถึงในเรื่องของความน่าเชื่อถือของโบรกเกอร์ IUX Market กันเลยนะครับ ความน่าเชื่อถืออันดับที่1นะครับผม ทางโบรกเกอร์ IUX Market เนี่ย เป็นโบรกเกอร์สัญชาติอังกฤษและสิงคโปร์นั่นเองนะครับผม โดยทางโบรกเกอร์ IUX Market นะครับ ก่อตั้งมาเมื่อปีคศ 2016 ซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับดำเนินการมาแล้วกว่า 7 ปี ในส่วนของระยะเวลาที่ดำเนินการนะครับมาค่อนข้างที่จะยาวนานนี้นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโบรกเกอร์ที่ค่อนข้างมีvision และก็mission นะครับผม และเรียกได้ว่านะครับผมเป็นอีกหนึ่งโบรกเกอร์น้ำดีเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์ iuxmarket.com ดำเนินงานโดย IUX Market Limited ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับการควบคุม และได้รับอนุญาตด้านหลักทรัพย์การแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ โดยคณะกรรมการบริหารทางการเงิน ซึ่งมีทะเบียนเลขที่ 26183BC ที่อยู่จดทะเบียนอาคาร Suite 305 Griffin Corporate Center Kingstown St. Vincent and Grenadines และความน่าเชื่อถืออันดับที่ 2 นะครับ ทางโบรกเกอร์ IUX Market เนี่ยนะครับ เป็นโบรกเกอร์ที่ยังไม่เคยถูกร้องเรียนจากเหล่าบรรดาเทรดเดอร์หรือว่านักลงทุนทั่วโลกนั่นเองนะครับ นั่นแสดงให้เห็นนะครับว่าทางโบรกเกอร์ IUX Market เนี่ยเป็นโบรกเกอร์ที่ไม่เคยมีประวัติการโกงนั่นเองนะครับผม และความน่าเชื่อถืออันดับที่ 3 นะครับ ทางโบรกเกอร์ IUX Market อยู่ภายใต้สำนักงานควบคุมการกำกับดูแลโบรกเกอร์นั่นเอง ซึ่งได้รับการจดทะเบียนนะครับ จากหน่วยงานการกำกับดูแลการซื้อขาย National Future Association หรือว่า NFA จากประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับผม และในส่วนของ NFA นี้ได้ทำหน้าที่การกำกับดูแลตลาดอนุพันธ์และก็ตลาดฟิวเจอร์อยู่นั่นเองนะครับผม ซึ่งทางโบรกเกอร์ IUX Market นะครับ ได้หมายเลขลงทะเบียน ID 549829 และตรงนี้นะครับสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ wikifx.com นะครับหรือว่าเข้าไปตรวจสอบได้โดยตรงที่ NFA ได้เลยนะครับผมและทั้งหมดนี้นะครับคือ 3 ความน่าเชื่อถือที่ทางโบรกเกอร์ IUX Market นะครับได้มีให้กับเหล่าบรรดาเทรดเดอร์นั่นเองนะครับผมมาถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าทางโบรกเกอร์ IUX Market เนี่ยมีสินทรัพย์อะไรให้เราได้เลือกเทรดบ้างไปกันครับโอเคครับ ตอนนี้นะครับเราได้เข้ามายังเว็บไซต์ของ IUX Market นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า IUX Market เนี่ยมีสินทรัพย์อะไรให้เราได้เลือกเทรดบ้างนะครับ และจากตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าสินทรัพย์อันดับที่ 1 เลยนะครับ นั่นคือ Forex ทางโบรกเกอร์ IUX Market เนี่ยก็มีให้เราได้เลือกเทรดมากถึง 60 ตัวเลยทีเดียว และมาดูสินทรัพย์ในส่วนที่ 2 ครับ นั่นคือสินค้าโภคภัณฑ์ ซึ่งทางโบรกเกอร์ IUX Market เนี่ยก็มีให้เราได้เลือกเทรดมากถึง 19 ตัวเลยทีเดียว และในส่วนสินทรัพย์ที่ 3 นะครับ นั่นคือหุ้น ซึ่งทางโบรกเกอร์ IUX Market เนี่ยก็มีให้เราได้เลือกเทรดมากถึง 120 ตัวเลยทีเดียว และสินทรัพย์ในส่วนที่ 4 นะครับ นั่นคือดัชนี ซึ่งทางโบรกเกอร์ IUX Market เนี่ยก็มีให้เราได้เลือกเทรดมากถึง 23 ตัวเลยทีเดียว และในส่วนสินทรัพย์ที่ 5 นะครับ นั่นคือพันธบัตร ซึ่งทางโบรกเกอร์ IUX Market เนี่ยก็มีให้เราได้เลือกเทรดมากถึง 5 ตัวเลยทีเดียว และในส่วนสินทรัพย์ที่ 6 นะครับ นั่นคือคริปโตเคอเรนซีซึ่งทางโบรกเกอร์ IUX Market เนี่ยก็มีให้เราได้เลือกเทรดมากถึง 47 ตัวเลยทีเดียว รวมไปถึงนะครับสินทรัพย์ที่มีมูลค่าและพลังงานนั่นเองนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือสินทรัพย์ที่ทางโบรกเกอร์ IUX Market เนี่ยได้มีให้เราได้เลือกเทรดกันนั่นเองนะครับผม จากตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทางโบรกเกอร์ IUX Market เนี่ยมีประเภทบัญชีอะไรให้เราได้เลือกใช้กันบ้างนะครับ ในส่วนภาพรวมประเภทบัญชีของทางโบรกเกอร์ IUX Market นะครับ เราจะเห็นได้ว่าทางโบรกเกอร์ IUX Market เนี่ยมีให้เราได้เลือกเทรดนะครับมากถึง 4 ประเภทบัญชีเลยทีเดียว ซึ่งบัญชี Standard Bonus นี่นะครับเหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการโบนัสเพื่อเสริมหลักประกันการซื้อขายนะครับ และ spread นะครับจะสูงกว่าบัญชี Standard เล็กน้อย แต่ไม่มี Swap นั่นเองนะครับผม ในส่วนของประเภทบัญชี Standard นี้นะครับเหมาะสำหรับนักเทรดทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเทรดสั้นเทรดยาวได้หมดทั้งนั้นนะครับผม ซึ่งไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ไม่มีธรรมเนียมและไม่มี swap รวมไปถึงนะครับ spread ต่ำทุกคู่เลยทีเดียวนะครับสำหรับบัญชี Standard และประเภทบัญชีที่ 3 นะครับนั่นคือบัญชี ECN ซึ่งบัญชี ECN นี้นะครับเหมาะสำหรับนักเทรดเดอร์มืออาชีพ หรือว่านักลงทุนมืออาชีพนั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะครับจะมี spread ที่ต่ำนะครับอยู่ที่ 0.1 ถึง 0.2 pip โดยมีค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 1.75 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ไปกลับอยู่ที่ 3.5 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเอง ถือว่าโดยรวมแล้วนะครับต่ำกว่าบัญชี Standard เล็กน้อย มาดูในส่วนของประเภทบัญชีที่ 4 นะครับนั่นคือบัญชีเซนนั่นเอง บัญชีเซนนะครับเหมาะสำหรับนักลงทุนนะครับที่เพิ่งเริ่มต้นหรือว่าเพิ่งเข้ามาเทรดใหม่นั่นเองนะครับ เนื่องจากว่านะครับบัญชีเซนเนี่ยสามารถฝากตั้งแต่ 1 เหรียญดอลลาร์สหรัฐขึ้นไปนะครับผม และมีหน่วยเงินนะครับเท่ากับ 100 USD และที่สำคัญนะครับ spread เนี่ยต่ำเท่ากับบัญชี Standard เลยทีเดียว และทั้งหมดนี้นะครับคือ 4 ประเภทบัญชีที่ทางโบรกเกอร์ IUX Market เนี่ยมีให้เราได้เลือกใช้แล้วก็เลือกเทรดให้เหมาะสมนะครับตามความต้องการของเรานั่นเองนะครับผม จากตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ทางโบรกเกอร์ IUX Market เนี่ยมีเครื่องมือนะครับหรือว่าแพลตฟอร์มอะไรให้เราได้เทรดกันบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าทางโบรกเกอร์ IUX Market เนี่ยมีแพลตฟอร์มให้เราได้เลือกเทรดนั่นคือ MT5 นั่นเอง ซึ่งผมต้องบอกแบบนี้ครับว่า MT5 เนี่ยคือแพลตฟอร์มที่อัปเดตนะครับ และมีความสะดวกสบายมากครับสำหรับการใช้งานนะครับ ซึ่งมันมีความสะดวกสบายมากกว่า MT4 นั่นเองนะครับสำหรับใครที่จะเทรดผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าเทรดผ่าน Windows ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดผ่านหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ นั่นคือกดตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ และสำหรับใครนะครับผมที่เทรดผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ อย่างเช่น Android นะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MT5 นะครับ ได้ผ่านทาง Play Store นะครับ และสำหรับใครนะครับผมที่จะเทรดผ่านทาง iPhone ก็สามารถดาวน์โหลดแอปของ MT5 เนี่ยได้ที่ App Store เลยนะครับ ซึ่งก็สามารถนะครับที่จะดาวน์โหลด MT5 นะครับได้ทั้ง 2 ค่ายเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็น Android นะครับหรือว่า iOS นั่นเองนะครับผม และสำหรับใครนะครับผมที่ใช้ MacBook เนี่ยก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแพลตฟอร์ม MT5 เนี่ยนะครับได้ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ก็กดคลิกดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า spread ของทาง IUX Market เนี่ยจะต่ำมากแค่ไหนนะครับผม และเรานะครับมาดูในส่วนของ spread ของทางโบรกเกอร์ IUX Market กันเลยดีกว่าครับ จากตรงนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างมาประมาณสัก 6 คู่แล้วกันนะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับ AUD CAD เนี่ยนะครับมี spread นะครับอยู่ที่เพียงแค่นะครับประมาณเนาะ 2.4 นะครับ ก็มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมGBP USD นะครับ ตรงนี้นะฮะ เราจะเห็นได้ว่าเนี่ยมีนะครับ spread อยู่เพียงแค่เริ่มต้นที่ 1 นะครับ 1.0 นะครับผม EUR USD นะครับ spread เริ่มต้นเพียงแค่ 0.7 เองครับ คือแบบต่ำมากๆจริงๆนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของคู่ทองนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยนะครับ XAU USD เนี่ยมี spread เริ่มต้นเพียงแค่ 0.9 นี่มันต่ำมากๆเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูคริปโตกันหน่อยแล้วกันนะครับ คริปโตเนี่ยเราจะเห็นได้ว่านะครับ BTC USD เนี่ยมี spread นะครับอยู่ที่เพียงแค่นะฮะไม่เกิน 100 นะครับผม เฉลี่ยแล้วประมาณ 70-90 นั่นเองนะครับ คือต่ำมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ Index เนาะ Index เนี่ย ซึ่งในส่วนของ Index นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ US Oil เนาะ เราจะเห็นได้ว่านะครับ spread เนี่ยอยู่เพียงแค่ 10.6 เท่านั้นเองนะครับ คือเป็น spread ที่ต่ำมากจริงๆเนาะ จะประมาณนี้นะครับสำหรับ spread ของทาง Broker IUX Market นั่นเองนะครับ และมาถึงตรงนี้นะครับ ผมต้องขอบอกว่าสำหรับใครเนี่ยที่ติดปัญหาตรงไหนเนาะ ก็สามารถที่จะเข้าไปสอบถามนะครับกับทีม support ได้เลยนะครับตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งทาง Broker IUX Market เนี่ยก็มีบริการให้นะครับผม สามารถคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ live chat ตรงนี้สามารถสอบถามได้เลยนะครับ ถ้าต้องการจะสอบถามอะไรหรือว่าติดปัญหาตรงไหนก็ดำเนินการสอบถามได้เลยนะครับณตรงนี้นะครับผมในส่วน live chat ตรงนี้นะครับก็เป็นอะไรที่ทางโบรกเกอร์ IUX Market เนี่ยก็ใส่ใจมากๆนะครับ เพื่อเหล่าบรรดาเทรดเดอร์นั่นเองนะครับ รวมไปถึงนะฮะการฝากถอนเงินนะครับ ค่อนข้างที่จะไวมากๆนะครับสำหรับโบรกเกอร์ IUX Market นะครับผมโดยการฝากนะครับทางโบรกเกอร์ IUX เนี่ยสามารถฝากเข้าได้ทันทีนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียม ไม่มีค่าบริการใดๆทั้งสิ้น รวมไปถึงการถอนเงินนะครับ จะใช้เวลาเพียงแค่ 3-5 นาทีนะครับในการรอและไม่เกิน 10 นาที ซึ่งไม่มีค่าธรรมเนียมเช่นกันนั่นเองนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับสำหรับเทรดเดอร์คนไหนเนี่ยที่ต้องการเทรดผ่านโบรกเกอร์ IUX Market นะครับก็สามารถที่จะเปิดบัญชีนะครับเพื่อรับโบนัสฟรี 30 เหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือเท่ากับ 1,000 บาทไทย และในส่วนของโบนัสฟรีตรงนี้นะครับถ้าเราสามารถเทรดและทำกำไรได้ เราสามารถที่จะถอนกำไรออกได้เช่นกันนะครับผมและมาถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดกันถึงข้อดีข้อเสียของทางโบรกเกอร์ IUX Market กันเลยดีกว่าครับข้อดีอย่างที่ 1 ครับโบรกเกอร์ IUX Market เนี่ยมีสำนักงานการกำกับดูแลและควบคุมจากหน่วยงานการกำกับโบรกเกอร์อย่างเช่น NFA จากประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับข้อดีอย่างที่ 2 ครับการฝากและก็การถอนเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะไวมากๆ ซึ่งการฝากเนี่ยสามารถฝากเข้าไปได้เลยทันที และการถอนเนี่ยรอเพียงแค่ 3-5 นาทีนะครับและไม่เกิน 15 นาทีนั่นเองนะครับผมข้อดีอย่างที่ 3 ไม่มีค่าธรรมเนียมในการฝากและก็การถอนเงินนะครับผมข้อดีอย่างที่ 4 นะครับ spread ทุกผลิตภัณฑ์เนี่ยต่ำมากๆ ซึ่งทางโบรกเกอร์ IUX Market ครับไม่เน้นระบบ partner ตรงนี้นะครับสามารถให้ spread ที่ต่ำได้นั่นเองนะครับข้อดีอย่างที่ 5 ให้ leverage ที่ค่อนข้างสูงมากๆ ซึ่งให้สูงถึง 1 ต่อ 2,000 เลยทีเดียว ตรงนี้นะครับสามารถที่จะเทรดข่าวได้นั่นเอง ข้อดีอย่างที่ 6 นะครับมีคริปโตเคอเรนซีให้เลือกเทรดมากถึง 47 คู่ และสามารถเทรดได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทั้ง 7 วันเลยทีเดียวนะครับ ข้อดีอย่างที่ 7 นะครับ มีบัญชีเซนที่สามารถเทรดคริปโตเคอเรนซีได้ ข้อดีอย่างที่ 8 นะครับ ไม่มี swap ทุกบัญชี สามารถถือข้ามปีได้เลย ข้อดีอย่างที่ 9 นะครับ เหมาะสำหรับนักเทรดเดอร์ทุกรูปแบบ เพราะว่ามีหลายบัญชีให้เลือกเทรดนะครับตามความต้องการของเหล่าเทรดเดอร์นั่นเอง และข้อดีอย่างที่ 10 นะครับ มีโบนัสเงินฝาก 35% และ 25% สูงสุดถึง 3,000 ดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว และข้อดีสุดท้ายครับ ข้อดีที่ 11 มีโบนัสฟรีถึง 30 เหรียญดอลลาร์สหรัฐครับสำหรับเทรดเดอร์ที่เปิดบัญชีครั้งแรกนั่นเองนะครับผม และทั้งหมดนี้นะครับคือข้อดีทั้ง 11 ข้อของทางโบรกเกอร์ IUX Market นั่นเอง และข้อเสียนะครับของทางโบรกเกอร์ IUX Market มีแพลตฟอร์มให้เลือกเทรดน้อยเกินไปนั่นเองนะครับผม และทั้งหมดนี้ครับคือข้อดีแล้วก็ข้อเสียของทางโบรกเกอร์ IUX Market นั่นเองนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับการเจาะลึกโบรกเกอร์นะครับ IUX Market นั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครนะครับ หรือว่าเทรดเดอร์คนไหนที่ต้องการเทรดผ่านโบรกเกอร์ IUX Market นะครับ ก็สามารถที่จะเปิดบัญชีนะครับ และทำการเทรดได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ขอย้ำเตือนอีกครั้งนะครับ การลงทุนทุกการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงมากๆนะครับ ก็อยากจะให้ ศึกษาดีๆนะครับ ก่อนที่จะลงทุนนั่นเองนะครับผม และถ้าว่าใครนะครับผมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายบายสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูคลิปถัดไปของผมสามารถกดคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ กดคลิกได้เลย และสำหรับใครที่อยากกดติดตามนะครับ สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ กดได้เลยครับ ไปจริงๆแล้วครับ บ๊ายบาย